พระเจ้า เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมราคา DY Orb ถึงแพงขึ้นเป็นบ้าในช่วงของสัปดาห์ที่2กันครับปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าในช่วง7วันแรกผู้เล่นส่วนใหญ่ยังเก็บเลเวลอยู่ เดินตามเนื้อเรื่องเดินตาม act อยู่ ตลาดเลยใช้ EX หรือ Exalted Orb แล้วก็ C หรือ Chaos Orb เป็นเงินหลัก ส่วน DY ที่ได้มานั้น ก็เอานำไปแลกพวก EX หรือว่า C แล้วก็ขายในราคาถูกๆ เพราะว่าจะได้ใช้เงินพวกนั้นมาปั้นบิวตัวละครสำหรับ endgame หรือว่าเดิน act กันครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่ 2 ต้นๆ หรือปลายๆนั่นเอง ผู้เล่นจำนวนมากก็มาถึง endgame กันแล้ว โดยส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้แหละ ทุกคนก็เริ่มต้องการ DY Orb เพื่อนำไป reroll ของเทพๆกันที่ได้มานั้น แต่เมื่อความต้องการ DY มันเพิ่มสูงขึ้นในช่วงขณะนี้ แต่supply หรือว่าจำนวนที่drop ของ DY นั้นกลับไม่เพิ่มขึ้นเลย แต่มีความต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันมีจำกัดราคาพุ่งก็เลยตามกลไกตลาด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงกลายเป็นสกุลเงินที่มีค่าสุดในเกม และผมก็ไม่มีสัก DY เลย